ศีลเพื่อ ต้องการความหลุดพ้นจากอำนาจของตัณหา ไม่ใช่รักษาศีลเพื่อตัณหารักษาศีลเราอยากได้อานิสงส์มัน ว่าเรารักษาศีลแล้วโอ้เมื่อตายแล้วขอให้เราได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาเป็นอินทร์เป็นพรหม อันนี้หรือว่ารักษาศีลด้วยความอยากความปรารถนาหรือว่าอยากได้โภคทรัพย์สมบัติ ในพื้นภูมิมนุษย์เมื่อไปเกิดในภพใดชาติใดก็ขอเป็นผู้มั่งคั่งบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์สมบัติอันนั้นท่านว่ารักษาศีลด้วยตัณหาความอยาก ไม่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ได้อยู่ อานิสงส์แห่งศีลนั้นได้อยู่เมื่อเรายังท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารแต่วัตถุที่เราได้มานั้นมันก็เป็นวัตถุที่ตั้งทุกข์นั่นแหละ ความมั่งความมีความร่ำความรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เวลาตายลงกับตังเดียวไปไม่ได้เราก็เห็นกันอยู่อย่างนั้นแหละ สมบัติโลก เครื่องใช้ของโลกชั่วคราว เนี่ยมุ่งหวังว่ารักษาศีลนะมุ่งหวังจะเลิกละตัณหาความอยากในสิ่งใดๆทั้งหมด ให้จิตใจมันหลุดพ้นจากอำนาจของตัณหาเพื่อบรรลุพระนิพพานเป็นจุดหมายปลายทางที่พ้นจากทุกข์
โสดหรือศีลนี่อยู่วัด พุทธธรรมารามคนแรกเอาไปฟัง
นี่เมื่อเราพิจารณาศีลชำระศีลของเราให้บริสุทธิ์ผ่องใสขึ้นดีแล้ว ในระดับต่อไปนั้นก็ให้เจริญเมตตาให้นึกขึ้นภายในใจของตน
กล่าวคำคารวะก่อนชาวบ้าน ชาววัดให้
เมตตาเมตตาจิต เมตตาใจอย่าไปสร้างความอยากความอยากมันเป็นเหตุเกิดทุกข์ อยากในสิ่งใดๆก็เป็นเหตุเกิดทุกข์ทั้งนั้น แต่ต้องการความสุขสงบเยือกเย็นสบายก็ต้องเลิกละตัณหาความอยากออกจากใจ
เนวนาวายนะมนายนะมนายนะวิโภสนายะ
อันนั้นท่านว่าเมตตาใจ ตนเมตตาตน
ยาวเนวะอิมันตกยะ
เราเมตตาเราไม่ได้ใครจะเมตตา
ยายาปนายาวิ
พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ทำเท่านั้นแหละ ถ้าเราไม่ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วทีนี้เราก็ไม่ได้เมตตาเป็นที่พึ่ง เมตตาเพียงปากเมตตาอยู่นอกใจเมตตาคนโน้นคนนี้แต่ใจตัวเองไม่เมตตาสร้างตัณหาความอยากให้เกิดขึ้นมันก็เดือดร้อนเป็นทุกข์เพราะตัณหาเป็นฝ่ายสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ไม่ใช่เหตุให้เกิดสุข เมตตาเป็นเหตุให้เกิดสุขท่านว่าเมตตาเจโตวิมุตติ จิตใจหลุดพ้นจากอำนาจของตัณหาด้วยเมตตาใจจริงๆต้องการให้ใจมีความสุขสงบเยือกเย็นสบายนัตถิสันติปรังสุขขังเนี่ย สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมื่อใจมันสงบจากตัณหาเลิกละตัณหาออกจากจิตใจเสียได้นะจิตใจก็มีความสุขสงบนั้นว่าเมตตาใจจริงๆใจเมตตาใจใจต้องทำเมตตาไม่ในใจใจจะได้พึ่งเมตตา อย่าไปคอยแต่เมตตาคนอื่นเมตตาใจตัวเองได้ไหมต้องดูดีๆ ดูให้มันถูกต้อง ให้มันเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงในเหตุในผล เมื่อเราทำเมตตาให้มีภายในดวงจิตดวงใจของตนแล้วท่านก็ให้แผ่เมตตาจิตออกไปทั่วทุกทิศทุกทางว่าขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงในโลก จงเป็นสุขเป็นสุขทุกส่วนหน้าเถิด ความสุขนี่แม้แต่สัตว์เดรัจฉานเขาก็ปรารถนา ฉะนั้นท่านจึงให้แผ่เมตตาจิตอย่าได้มีความเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อย่าได้ทำลายล้างผลาญซึ่งกันและกันจงอยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด นี่ ตอนนั้นไปทีนี้ก็ให้ตั้งสติกำหนดไว้ที่ลมหายใจเข้าออก ตั้งสติ ท่านว่าให้ตั้งสติ สติก็คือความระลึก ใครเป็นผู้ตั้งใจ ใจตั้งสติระลึกในลมหายใจเข้าออก ให้สังเกตกำหนดลมหายใจเข้าออกให้ได้แจ่มแจ้งชัดเจน พร้อมทั้งใช้คำบริกรรมภาวนาเนี่ยพุทโธ พุทโธแปลผู้รู้ สอนใจให้รู้ลม อย่าให้มันไปหลงกับลม หรืออย่าให้มันไปหลงกับเรื่องอื่นให้มันรู้แน่นิ่งอยู่ที่ลม ถ้าจิตใจมันรู้แน่นิ่งอยู่ที่ลมได้แล้วเนี่ยมันจะไปไหน เพราะความรู้แน่นิ่งจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิมรรคที่สอง เมื่อจิตใจมันตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วปัญญาไม่ไปไหน ปัญญา ย่อมทวนกระแสกลับเข้ามาเห็นกายเห็นใจได้
โอ้ที่นี่ วัด พุทธธรรมราม
ถ้าใจไม่ตั้งมั่นแหละที่เป็นของยาก
คน
ปัญญาเนี่ยเห็นได้เรื่องภายนอกวงนอก
ทำคารวะกร
เห็นในอาการกิริยา
คำว่า เอาว่าไทยเทศมัน
ของจิต